สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่างวิทย์เลิงทาทุกคนนะครับ แอมสวยงามครับ โฮมอิเล็กทรอนิกส์ สวยงามลูกค้าบอกประเมินราคาก่อนซ่อมให้หน่อย อ่า มันไหม้ ผมก็ได้กลิ่นด้วยนะมันเป็นกลิ่นเหม็นไหม้เหมือนหม้อแปลงไหม้เดี๋ยวนี้ มันกลิ่นมันออกมานะครับเดี๋ยวไปดูกันนะเพื่อนนะ เป็นยังไงภายในนะครับ เปิดฝาเครื่องออกมานะครับเพื่อนๆครับ ได้กลิ่นเหม็นไหม้นะครับ กลิ่นเหม็นไหม้ กลิ่นลักษณะนี้ก็ เป็นหม้อแปลงนะครับได้กลิ่น กลิ่นหม้อแปลง นะที่ไหม้อยู่ตอนนี้นะครับ โอ้โห ทีนี้ ภายในนะครับหม้อแปลงสีทอง บอร์ดนี้ก็คือบอร์ด Rectify นะครับแล้วก็ฟิลเตอร์นะครับ รวมไปถึงชุดป้องกันลำโพงก็อยู่ในบอร์ดนี้นะครับ ถ้าขยาย นะครับ นี่ภาคขยายนะครับ ทีนี้ก็บอร์ดหลังนะครับ หลักใหญ่ใจความลูกค้าบอก อืมให้ประเมินก่อนซ่อม ก็หม้อแปลงนะครับ กลิ่นเหม็นไหม้เลยนะครับเดี๋ยวนี้ กลิ่นลวดอาบน้ำยาไหม้นะครับ ออกมาเลยนะครับเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องไปวัดไฟอะไรให้วุ่นวายยุ่งยากเลยล่ะนะครับคือเปิดฝาออกมาได้กลิ่นเลย หม้อแปลงขนาดสักห้าแอมป์ ไฟก็ประมาณสักสี่สิบสามโวลต์ ทรานเตอร์ตัวนี้จริงๆแล้วก็รับได้ก็ ห้าสิบยังได้อยู่นะนี่ สี่สิบกว่านั่นแหละหม้อแปลงสี่สิบสาม สี่สิบห้า สี่สิบแปดอะไรก็ว่าไป แล้วแต่จะหามาได้ หม้อแปลงมีไฟออก ก็น่าจะเป็น ไฟนี้ครับนะที่ไปเข้าภาคขยายแล้วก็มีไฟไปเลี้ยงในส่วนของ รีเลย์ นะครับก็จะมีไฟสองชุดออกไปครับ สี่สิบถึงห้าสิบ แล้วก็ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ไหมหรือสิบสองโอ้รีเลย์สิบสองสินะครับ ประเมินราคาเท่าไหร่ก็ต้องไปเช็คดูว่าหม้อแปลงเท่าไหร่ยังไง นะครับ แล้วทีนี้สาเหตุของหม้อแปลงไหม้มันจะมีตัวอื่นเสียไหม นะครับแต่สตาร์ทแรกนี่หม้อแปลงพังไปแล้ว สุดยอดมากเลย นะครับ แล้วทีนี้ในกรณีหม้อแปลงพังแบบนี้ประเมินราคาเท่าไหร่ล่ะทีนี้ สมมุติว่าหม้อแปลงนะ พันบาท หม้อแปลงพันบาทนะ มาถึงเรามันจะต้องมีค่าส่งนะ เพื่อนๆมีค่าส่งนะครับ ค่าส่งมันจะเท่าไหร่ละลูกใหญ่อยู่เนี่ย สองร้อยไหม หรือว่าถ้าเกิดว่าหม้อแปลง อ่า หนึ่งพันบาทแล้วล่ะค่าส่งค่าดำเนินการไปเอามาในฝากซื้อมามันก็อยู่ประมาณสัก สองร้อยมันก็ต้องจ้างเด็กไป อืม แล้วถ้าเกิดว่าพันเอาล่ะพันเอง พันเองมันต้องไปดำเนินการไปซื้อลวด แล้วก็มาแกะแกะออก แกะออกปุ๊บ แล้วทีนี้ก็เอาลวดมาพัน เออ แล้วทีนี้ค่าพันหม้อแปลงมันจะต้องไปเท่าไหร่อ่ะ สุดท้ายแล้วหม้อแปลงก็ราคาพันบาทอยู่ดีเพราะว่าพันก็ต้องแกะออกมารื้อออกมา รื้อออกมาก็มาพัน เคลือบด้วยน้ำมันน้ำยาเคลือบไอ้ทองแดง วานิช กว่าหม้อแปลงจะแห้งได้ กว่าจะใช้งานได้ มันก็ต้องทุนเป็นพันเหมือนเดิม นะครับ ยังไงหม้อแปลงก็ต้อง ราคามันก็ต้องประมาณพันบาทอยู่แล้วหม้อแปลง เนื้อจะแพงกว่าก็เป็นไปได้ แล้วทีนี้ ถ้าขยายเป็นยังไงมั่งอะ พังไหมล่ะทีนี้ ถ้าจะเอาชัวร์ๆก็เอาไฟมาป้อนแต่มันจะเสียเวลาในตรงนั้นนะเพราะว่าในนี้คือประเมินคร่าวๆแล้ว ก็คือ น่าจะมีการประเมินที่ที่อื่นแล้ว อาจจะตกลงราคาซ่อมไม่ไหวก็ ให้ที่อื่นประเมินบ้างอะไรเงี้ยเอามาให้ผมประเมิน นะครับก็น่าจะอยู่ประมาณสัก สองพัน พูดง่ายๆก็คือ สองพัน เนี่ยต้องต้อง อาจจะบวกลบ สองพันห้าร้อย หรืออาจจะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็แล้วแต่นะนะครับก็อยู่ประมาณ สองพัน บวกลบห้าร้อย ประมาณนี้นะประเมินไว้ สองพัน ดีกว่า แพงไหม ความบันเทิงครับต้องแลกมาครับต้องลงทุน เบียร์ก็ซื้อลังละแปดร้อยก็ยังซื้ออยู่ นี่ ฟังได้นานกว่ากินเบียร์เบียร์ลังหนึ่งนี่ เปิดฝาชีวิตเปลี่ยนมันหน่อยโพดตัวลังหนึ่งไปเอามาอีกสองลังสามลังก็ยังกินอยู่ มันเป็นอย่างนั้น ประมาณ สองพัน เสร็จไหม ไม่รู้ถ้าจะให้เสร็จก็บวกไปอีกห้าร้อยหรือว่าลบห้าร้อยก็แล้วแต่อยู่ในเกณฑ์นี้ ประมาณ สองพัน พูดง่ายๆก็เตรียมเงินไว้ สองพัน นะอ่าแล้วทีนี้ก็ ปิดฝาไว้ตามเดิม คิว หมอกแปลงก็ได้ มีค่าประเมินไหมไม่มีค่าประเมินศูนย์บาท ไม่มีค่าประเมินนะพูดถึง ก็ มาทำช่วงเย็นนะครับประเมินเครื่องเนี่ย วันนี้ทำช่วงเย็น ทานเตอร์วัดดูไหมไม่ ไม่ไม่ได้ทำตรงนั้น <laughs> พอแล้วมันติดที่หม้อแปลงก่อนเลย <laughs> มันเป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าจะไปซื้อหม้อแปลงมาเองก็ไปซื้อมาได้ นะครับบอกโบนบอกแอมเอาตัวอย่างลูกเดิมไปก็ไปซื้อมาได้ต่อจากนั้นแล้วก็ค่อยทำต่อไปนะครับต้นกำเนิดเกิดเรื่องมันอยู่ที่หม้อแปลงก่อนเลยอันดับนี้ นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับเพื่อนๆก็ ประมาณนี้นะครับภายในถ้าของเพื่อนๆมีกลิ่นเหม็นไหม้อะไรขึ้นมาก็ประมาณนี้นะครับมันเป็นหม้อแปลงไหม้นะครับนะ สาเหตุนี่ไม่รู้ เอออันนี้ก็คือการประเมินเนี่ยมันต้องคร่าวๆ จะซ่อมเสร็จในราคาเท่าไหร่นะ มันบอกไม่ได้หรอกเพราะว่ามันต้องใส่หม้อแปลงเข้าไปแล้วมันก็ต้องมาดูว่า พัดลมมันหมุนไหมอีกนะว่าลุ่มพวกนี้ขลุกขลักไหมนะครับเสียงออกมาเป็นยังไงอีกนะครับมันมีต่ออีกเยอะแยะนะครับ คนบอกว่าโอ้ยแพงถูกกว่านี้หน่อยไม่ได้บอกมันเป็นราคาประเมิน มันไม่ใช่ราคาดำเนินการเสร็จ เสร็จมันอาจจะแพงกว่าราคาประเมินก็ว่ากันไปนะครับ เออหรือจะถูกกว่าราคาประเมินก็ว่ากันไป มันเป็นการประเมิน คร่าวๆเนี่ยคร่าวๆเนี่ย เออใครอยากได้เป๊ะๆเออ อยากได้เป๊ะๆได้ไหมได้แต่มันต้องมีค่าดำเนินการนะครับ เช็คหม้อแปลง ราคาพร้อมส่งเท่าไหร่เช็คภาคขยายออกมาดังดีไหม นะครับ เออเช็ควงจรให้มันทำงานได้แล้วก็มันนั้นมันทำงานแล้วมันซ่อมแล้วนะครับตรงนั้นนะมันเป็นการซ่อมแล้วนะครับมันไม่ใช่ประเมินแล้วนะครับเพื่อนๆ <laughs> เป็นจังสั้นตัวไอ้ บางคนประเมินรอดพื้นเลยได้นี่บอกไง เฮ้ยหม้อแปลงบ่เกินห้าร้อยผู้ลางคนยังว่าอยู่เธอไปซื้อแล้วมันพันแหละซุมื้อนี้ราคาพันบาทพันสองพันสามอะไรแค่นี้ <laughs> เดี๋ยวนี้หม้อแปลงมันแพงขึ้นนะครับเนาะ <laughs> อ่ะจัดไปครับเป็นอย่างนั้นล่ะชาววิเรื่องทาก็คงจะต้องจบคลิปวิดีโอการประเมินไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะเพื่อนนะ เพื่อนคิดว่ามันราคาเท่าไหร่ครับเพื่อน <laughs> สวัสดีครับ